Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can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 .
สวัสดีครับอยู่กับ HUMVEE CAMPER นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นเวลา นานมากนะครับเนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีสมาชิกเพิ่มครับก็คือแคมเปอร์นะครับ HUMVEE Camper เนี่ยตั้งมาจากชื่อลูกผมครับ Humvee ลูกคนสาวคนโตนะครับตอนนี้5 ขวบแล้ว และแคมเปอร์เนี่ยนะครับเพิ่งคลอดมาวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย ได้ประมาณ9 วันครับนะครับแคมเปอร์ก็คลอดมาแล้วเป็นผู้หญิงนะครับสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ Humvee เนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับกับการที่มันมีน้องนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถ1คันครับเป็นรถ ยอดนิยมครับ ซึ่งรถขนาดว่า30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ยังสามารถทำได้ขนาดนี้นะครับเป็นรถ VIP นะครับของสมัยก่อนเลยนะครับเจ้าคันนี้ก็คือ TOYOTA SUPERCUSTOM นะครับตัวนี้ LH 100 นะครับหรือ LH 100 นะครับ ซึ่ง คาดว่าน่าจะเป็นตัวท็อปนะครับของผมก็ไม่แน่ใจในสมัยนั้นนะครับเนื่องจากว่ามีทั้งจอยทอล์กนะครับมีทั้ง กดเนี่ยสามารถพูดออกมาดังข้างหลังได้นะครับ แล้วก็ ระบบ VIP นะครับเบาะตรงนี้สามารถหมุนได้นะครับหันหน้าเข้าหากันได้แล้วก็มีสลูป3ตอนนะครับมีข้างหน้าหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ช่องที่2แล้วก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ แต่ละส่วนนะครับแต่ละอะไรแล้วก็เรื่องของเครื่องนะครับแล้วก็คันนี้ขายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเหมาะกับการที่จะเป็นรถแคมป์ก็ได้รถครอบครัวก็ได้นะครับสามารถ ขับไปเที่ยวนะครับ ปรับเบาะพับนอนเป็นรถแคมป์หรือว่าใครจะไปใส่ rooftop ข้างบนเพิ่มเป็นเต็นท์หลังคานะครับ แล้วก็แอร์เย็นนะครับ นั่งสบายๆเบาะนี่ครับโอ้โหนั่งสบายมาก ตรงนี้มีที่พักแขนด้วยนะครับ ลงมา นี่เป็นไงครับ สุดยอด นะครับ ก็ระบบส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ ทั้งกระจกทั้งอะไรเนี่ยไฟฟ้าหมดเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น มีฮีเตอร์ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นฮีเตอร์เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับเขาว่าเป่าลมที่ขาได้ด้วยนะครับ สามารถใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โหเป็นรถยอดนิยมครับ ซึ่งโตโยต้าเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าเขาเนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆนะครับ มีโอ้โหเยอะครับหลายหลายแบบครับ LH 1091 19107 โอ้โห ตามไม่ทันครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็น LH 100นะครับ Super Custom ครับ โอเคเราไปชมกันครับ
สวัสดีครับเรามาเริ่มที่ในส่วนของสีก่อนเลยนะครับ สีนี่เป็นสีเดิมนะครับ ขาวน้ำตาลนะครับ รอบคันเนี่ยสีสภาพเนี่ยถือว่าสวยเลยทีเดียวครับ ก็มีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ เรื่องของสีซีดนะครับ ก็มีบ้างนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยงามครับ ในส่วนนี้เนี่ยพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยเนี่ย แบบ record นะครับหรือว่าจดจำนะครับ ถ้าเราเสียบกุญแจเข้าไปเนี่ยนะครับพวงมาลัยก็จะลงมานะครับ พร้อมทำการขับขี่นะครับเบาะก็จะขยับเข้ามานะครับ และเมื่อเอากุญแจออกนะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นนะครับ พร้อมถอยตัวออกนะครับ ประตูเนี่ยเป็นประตูไฟฟ้านะครับ กดปุ่มจากข้างในเนี่ยสามารถเปิดและปิดนะครับ แล้วก็เป็นประตูดูดอีกต่างหากนะครับ นี่ครับก็จะมีแขนเหวี่ยงอยู่ข้างในแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าสวยงามครับ แล้วก็ในส่วนของสลูปนะครับ สลูปก็จะกดจากข้างในนะครับ มี 3 ตอนนะครับ ตอนแรกเนี่ยเป็นแมนนวลนะครับ ตอนที่ 2 คือตรงนี้ครับ เป็นไฟฟ้านะครับ เปิดออกนะครับ แล้วก็ส่วนที่3นะครับ ตอนที่ 3 จะเป็นกระดกขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับโหเท่ๆเลยนะครับ หลังคาแก้วมีสลูป3ตอนนะครับ ด้านในเนี่ยอันนี้เป็นเดิมติดมาเลยนะครับ จะมีมอนิเตอร์แต่ว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เรือนไมล์เนี่ยเป็น ดิจิตอลนะครับสามารถปรับ เข้มหรี่นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยก็หรี่ให้แสงน้อยๆไม่แยงตานะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ สวยงามครับ แล้วก็เบาะภายในเนี่ยเป็นชุดภายในสีแดงนะครับ เจ้าเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบ VIP นะครับ มีพนักพิงแขนนะครับ สามารถปรับหมุนนั่งเข้าหากันได้นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เราสามารถปรับหมุนหันหน้าไปทางคนขับได้นะครับ ทำการหมุนครับสำหรับการโยกคันโยกใต้เบาะนะครับแถวกลางนะครับ หมุนอย่างนี้ได้เลยครับ โอ้โหสุดยอดครับ แต่ชุดภายในนะครับสวยๆเลยนะครับ สีแดงเดิมๆเลยนะครับ มีที่ทิ้งขยะนะครับ นี่ม่านก็มีครับโอ้โหกระจกบานเต็มเนี่ยมองจากข้างในเนี่ยโอ้โหวิวสวยมากๆครับ อันนี้ก็เป็นแอร์นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ติดรถมาเลยนะครับ แล้วก็ของระบบไฟนี่นะครับเดิมติดรถนะครับ เปิดได้นะครับ สามารถเบาหรี่ได้นะครับ ยางจะเป็น 225 55 R17 นะครับ เป็นยางดา18 ปี 2022 นะครับ นี่นะครับ เครื่องนี่ครับ ตรงนี้ครับเป็นเครื่องของในส่วนของ 2L Turbo นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับนี่สตาร์ทให้เลย รหัสรถนะครับ RK10 เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Super Custom คันนี้นะครับโอ้โหดูซันรูฟครับยืนข้างบนนี่สบายๆเลยนะครับ มีซันรูฟข้างหลังนะครับ มีตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนขับเนี่ยสามารถเปิดออกมาได้เลยนะครับ รับลมก็ได้ครับ รับแสงก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นซันรูฟยืนโอ้ไปจอดแคมป์ที่บรรยากาศดีๆนะครับ เปิดซันรูฟขับนั่งรถสบายๆเลยนะครับสุดยอด นี่นะครับสำหรับความพิเศษของรถ Super Custom เนี่ยนะครับ ที่ผมชื่นชอบเนี่ย เนื่องจากว่า เป็นรถที่แบบ VIP ไปสมัยก่อนๆนะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยก็ยังว้าวอยู่เลยนะครับ ว่าจะเป็นประตูเนี่ยรถ 30 ปีแล้วนะครับ สามารถกด ปุ่ม slide on ประตูเนี่ยสามารถเปิดปิดได้เลยนะครับโอ้โหแล้วประตูเป็นประตูดูดด้วยนะครับ ปิดปุ๊บดูดเข้ากรึบ ไม่ต้อง ปิดแรงเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ม่านเนี่ยความจริงเป็นม่านไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับ แต่ระบบเนี่ยบางอย่างก็อาจจะสายไฟขาดหรืออาจจะไม่ได้ต่อแล้วนะครับ ก็ตามยุคตามสมัยครับเนื่องจากว่าเป็นรถมือสองนะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แต่สภาพเนี่ยโอ้โห ภายในแดงนี่ครับ เท่หล่อเลยครับซันรูฟเปิดหน้าหลังข้างบนนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เปิดได้นะครับ นี่ ซันรูฟของคนขับนะครับผมเปิดก่อน ฟอบ โอ้โหเป็นไงครับ เท่ๆเลยอ่ะ ขับไปก็ชมวิวไปนะครับบรรยากาศ แจ๋วเลยครับนี่ครับแอร์นี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ นี่ไง โอ้โหมันช่องเก็บของนะครับเอ้ย มีผ้ายันเนี่ยนะครับในติดไว้ นะครับ ไฟนี่นะครับ ระบบไฟนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เป็นไง ใครจะไปคิดว่าไฟเนี่ย นะครับ มีระบบหรี่นะครับ ดูตรงนี้ครับ ฟอบ โอ้โหในกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่มัน สามารถหรี่ได้นะครับ on off นะแล้วก็มีแบบเปิดประตูนี่ครับ ประตูติดก็ประตูเปิดก็จะเปิดนะครับนี่ นะครับ
นี่ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้ก็มีไฟนะครับสลูปเนี่ยเปิดนะติดอยู่นะครับโอ้โห สลูปเนี่ยสามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นี่ กดเปิดปิดได้นะครับ สวยงามครับ ก็ไฟก็มีสองฝั่งเลยนะครับนี่ โอเคครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ต้องการนำไปทำรถแคมป์นะครับ Super Custom ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ ชอบความหรูหรานะครับ แล้วก็สามารถเที่ยวได้แคมป์ได้ด้วยราคา ไม่แรงครับ Toyota Hiace Super Custom LH 100นะครับสนใจติดต่อมานะครับ HUMVEE Camper ครับ แนะนำให้นำไปใช้กันครับ ขายนะครับคันนี้ <laughs>